วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า พลเอกเอมิลิโอ เดโบโน ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพอิตาลีในแอฟริกาตะวันออก นอกจากนี้เดโบโน ยังเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองทัพในแนวรบด้านเหนือ ซึ่งรุกเข้ามาทางด้านเอริเทรียด้วยอีกตำแหน่งหนึ่ง กองทัพของเขาคุมหน่วยรบจำนวนทั้งหมด เก้า กองพล จากสองกองทัพน้อย อันได้แก่ กองทัพน้อยอิตาลีที่หนึ่ง กองทัพน้อยอิตาลีที่สอง และกองทัพน้อยเอริเทรีย พลเอกโรดอลโฟ กราซิอานี เป็นผู้บังคับบัญชาของเดโบโน โดยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพในแนวรบด้านใต้ ซึ่งรุกเข้ามาทางด้านโซมาลีแลนด์ของอิตาลี ในช่วงนั้น กราซิอานีคุมหน่วยรบสองกองพล และหน่วยรบขนาดย่อยๆอีกจำนวนมาก ประกอบไปด้วยทหารจากหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี โซมาเลีย เอริเทรีย ลิเบีย และชาติอื่นๆอีก เดโบโนถือว่าโซมาลีแลนด์ของอิตาลีเป็นยุทธบริเวณรองที่จำเป็นต้องป้องกันตัวเองในชั้นต้น และอาจจะช่วยกองทัพหลักในการลุกได้หากกองกำลังฝ่ายศัตรูมีขนาดไม่ใหญ่นัก เมื่อเริ่มต้นการบุกนั้น เครื่องบินของกองทัพอากาศอิตาลีได้บินกระจายไปทั่วประเทศเอธิโอเปีย เพื่อเรียกร้องให้ประชาชนต่อต้านจักรพรรดิเฮลีเซลัสซีและสนับสนุนอียาซูที่ห้า ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่แท้จริง ขณะนั้นอียาซูที่ห้าคืออดีตจักรพรรดิของเอธิโอเปีย ผู้ไม่เคยการได้รับราชาภิเษกในระหว่างคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ขณะนั้นมีอายุ สี่สิบ ปี และถูกถอดจากตำแหน่งจักรพรรดิมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แต่ยังคงถูกฝ่ายอำนาจรัฐจำคุกอยู่ เวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สาม ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เดโบโน ได้ยกทัพข้ามแม่น้ำมาเร็บ และมุ่งตรงสู่เอธิโอเปียจากชายแดนด้านในเอริเทรีย โดยปราศจากการประกาศสงคราม ฝ่ายเอธิโอเปียจึงประกาศสงครามตอบโต้การรุกรานของอิตาลี การยุทธในช่วงนี้อิตาลีพบว่า ถนนเป็นสิ่งที่ฝ่ายตนเสียเปรียบเป็นอย่างมาก จากการข้ามมาสู่พรมแดนเอธิโอเปีย ถนนในฝั่งที่อิตาลียึดครองนั้น สร้างตรงตามแนวชายแดน ส่วนในฝั่งเอธิโอเปียปรากฏว่า ถนนมักเปลี่ยนไปและไม่แน่นอน กองทัพน้อยที่หนึ่งอิตาลีสามารถยึดครองเมืองอาดิกราดได้ในวันที่ ห้า ตุลาคม และในวันถัดมาเมืองอัตวาก็ตกอยู่ในการครอบครองของกองพลน้อยที่สองอิตาลี จักรพรรดิเฮลีเซลัสซีมีราชโองการให้ลาเซยุมมังงาชา ผู้บังคับบัญชากองทัพมณฑลดิเกร ถอนกำลังออกจากแม่น้ำมาเกร็บ หลังจากนั้นพระองค์จึงบัญชาการให้แม่ทัพชายแดนเฮลีซาลัสซีกุกชา ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ถอยทัพออกห่างจากพรมแดนในระยะ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า ไมล์ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เฮลีซาลัสซีกุกชาและผู้ติดตาม หนึ่งพันสองร้อย คนยอมจำนนต่อกองบัญชาการส่วนหน้าของอิตาลีที่เมืองอาดากาโมส เดโบโนได้แจ้งไปยังรัฐบาลที่โรมและกระทรวงข่าวสารโดยทันทีถึงการยอมจำนนครั้งสำคัญเฮลีเซลัสซีกุกชาเป็นลูกเขยของจักรพรรดิเฮลีเซลัสซีแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนสำคัญกระนั้นแม่ทัพที่แนวชายแดนเกือบสิบคนก็ได้ละทิ้งเขาไป วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเดโบโนได้ออกประกาศให้มีการเลิกทาสในเอธิโอเปีย แต่อย่างไรก็ตามเขาได้บันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้าจำต้องกล่าวว่าการประกาศเลิกทาสมิได้มีผลมากนักต่อบรรดานายทาสและบางทีคงจะมีจำนวนน้อยมากที่ยอมปลดปล่อยทาสเป็นอิสระ ทันทีที่พวกทาสถูกปลดปล่อย พวกเขาต่างก็พากันหันมาหาเจ้าหน้าที่ฝ่ายอิตาลีแล้วถามว่าแล้วใครจะให้อาหารแก่ฉันเล่า ชาวเอธิโอเปียเองได้มีความพยายามเลิกทาสมาโดยตลอด โดยจักรพรรดิเอธิโอเปียแต่ละองค์นับตั้งแต่พระเจ้าเตโวดรอสที่สองเป็นต้นมา ได้ตรากฎหมายประกาศเลิกทาสแต่ก็ไม่เป็นผล วันที่ สิบห้า ตุลาคมกองทัพของเดโบโนได้ยาตราจากอัตวาเขายึดครองนครศักดิ์สิทธิ์อาซูมโดยปราศจากการนองเลือด นายพลเดโบโนได้ขี่ม้าขาวเข้าเมืองเยี่ยงผู้ชนะแต่กองทัพทหารของเขาได้เข้าปล้นสะดมที่เสาศิลาแห่งอาซูม การรุกคืบของเดโบโน ดำเนินต่อไปอย่างเป็นแบบแผนตายตัวและเชื่องช้าแม้แต่มุสโสลินีก็ยังตกตะลึง ในวันที่ แปด พฤศจิกายน กองทัพน้อยที่หนึ่งอิตาลีและกองทัพน้อยเอริเทรียเข้ายึดเมืองมิกาเอล สิ่งนี้ได้ทำให้ความอดทนของอิตาลีที่มีต่อการรุกของเดโบโนดำเนินมาถึงขีดสุด ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเดโบโนได้รับการเลื่อนยศให้เป็นจอมพลแห่งอิตาลี แต่เมื่อถึงเดือนธันวาคม เขาก็ถูกถอดจากยศนี้และถูกแทนที่โดยจอมพลเปียโตรบาโดโยด้วยเหตุที่เขาทำการรบอย่างเชื่องช้า ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เมื่อบาโดโยเริ่มการเดินทัพแห่งเจตจำนงเหล็กจากเมืองเดดซีสู่กรุงอาดิสอาบาบา เขาได้เผชิญกับการต่อต้านของชาวเอธิโอเปีย บาโดโยได้เสี่ยงทำการรุกคืบโดยแถวรถยานเกราะ เนื่องจากการต่อต้านมีอยู่เพียงเล็กน้อยก่อนวันที่ สอง พฤษภาคมจักรพรรดิเฮลีซาลาซีได้ประทับรถไฟจากอาดิสอาบาบาไปยังจิบูตี จากที่นั่นเองพระองค์ได้เสด็จขอลี้ภัยทางการเมืองไปยังอังกฤษ ก่อนเสด็จออกจากประเทศ พระองค์ได้มีพระราชโองการให้ย้ายรัฐบาลไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองกอเร ให้นายกเทศมนตรีกรุงอาดิสอาบาบารักษาเมืองไว้จนกว่ากองทัพอิตาลีจะมาถึงและทรงแต่งตั้งให้เจ้าชายรัสอิมลูเฮลีซาลาซีเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในระหว่างที่พระองค์ไม่ประทับอยู่ในประเทศ กองตำรวจรักษาพระนครภายใต้การควบคุมของนายกรัฐมนตรีอาเบเบอาเรไกและกองทหารรักษาพระองค์ที่ยังเหลืออยู่ได้พยายามยับยั้งการจลาจลที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างถึงที่สุด ทว่าในวันแรกหลังการลี้ภัยของพระเจ้าแผ่นดิน การรักษาความสงบก็ถูกยกเลิกผู้ก่อการจลาจลกลายเป็นผู้กุมสถานการณ์แทนและก่อความวุ่นวายไปทั่วทั้งเมือง ทั้งการปล้นการวางเพลิงร้านค้าที่ชาวยุโรปเป็นเจ้าของ กองทัพของจอมพลบาโดโยได้เคลื่อนเข้ายึดกรุงอาดิสอาบาบาในวันที่ ห้า พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และทำการฟื้นฟูระเบียบการปกครองใหม่ แม้ว่าจะไม่มีการประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการ แต่สงครามอิตาลีอบิสซิเนียครั้งที่สองก็ได้สิ้นสุดลงณวันนั้น ในวันที่อิตาลีได้รับข่าวชัยชนะ พระเจ้าวิกเตอร์เอมมานูเอลที่สาม ทรงประทับรอมหาชนอยู่ณพระราชวังควีรินัล หลายเดือนก่อนหน้านั้นขณะที่อิตาลีเริ่มรุกเข้าไปในเอธิโอเปีย พระองค์ได้ตรัสสั่งแก่พระสหายว่าถ้าหากเราชนะข้าจะเป็นกษัตริย์แห่งอบิสซิเนีย หากเราแพ้ ข้าจะเป็นกษัตริย์แห่งอิตาลี มหาชนชาวอิตาลีต่างตะโกนกึกก้องเมื่อพระเจ้าวิกเตอร์เอมานูเอลเสด็จยังสีหบัญชรในฉลองพระองค์เต็มยศจอมทัพจักรพรรดิองค์แรกในกรุงโรมนับตั้งแต่กรุงโรมแตกเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ปีก่อนยกพระหัตถ์ที่เหี่ยวแห้งจับกระบังพระมาลาของพระองค์และมิตรัสอะไร พระราชินีเอเลนาแห่งมอนเตเนโกรของพระองค์ก็ไม่ได้โดยเสด็จด้วยเพราะพระองค์ประชวรที่นิ้วพระบาทจากการตกบันไดขณะที่ทรงค้นหนังสือในห้องสมุดส่วนพระองค์ ขณะที่พระเจ้าแผ่นดินทรงเงียบผู้เผด็จการแห่งอิตาลี เบเนโตมุสโสลินีไม่ได้เป็นเช่นนั้น เมื่อมุสโสลินีประกาศเชิญพระเจ้าแผ่นดินเสด็จยังระเบียงของวังเวเนเซียในกรุงโรมประชาชนชาวอิตาลีต่างล้วนปิติยินดีโดยทั่วหน้าณระเบียงวังของวังเวเนเซียนั้นมุสโสลินีกล่าวคำประกาศว่า ตลอดช่วงสามสิบศตวรรษในประวัติชาติเรา อิตาลีเป็นที่รู้จักด้วยวาระต่างๆอันยิ่งใหญ่และน่าจดจำไม่มีข้อกังขาเลยว่า นี่คือวาระหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและน่าจดจำที่สุด ชาวอิตาลีทั้งหลาย ชาวโลกทั้งหลายสันติภาพได้ฟื้นฟูขึ้นแล้ว ฝูงชนต่างไม่ยอมให้เขาไป พวกเขาเรียกชื่อมุสโสลินีถึงสิบครั้ง และต่างโห่ร้องยินดีและโบกมือไปมาเมื่อเหล่าเด็กหนุ่มจากขบวนการยุวชนฟาสซิสต์หลายกลุ่มขับร้องเพลงสรรเสริญแด่จักรวรรดิซึ่งได้ประพันธ์ขึ้นใหม่ในการนี้ สี่วันต่อมาฉากเดียวกันนี้ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อท่านผู้นำกล่าวคำปราศัยถึงประชาชนอิตาลีว่า ในที่สุดอิตาลีก็ได้มีจักรวรรดิของตนแล้ว และเขาได้กล่าวเสริมว่าชาวอิตาลีได้สร้างจักรวรรดิขึ้นด้วยเลือดเนื้อของตน พวกเขาจะบำรุงสิ่งนี้ไว้ด้วยการงานของตน และจะปกป้องสิ่งนี้ไว้จากใครก็ตามด้วยอาวุธของตน พวกท่านพร้อมจะทำอย่างเต็มที่หรือไม่ นี่คือช่วงเวลาแห่งเกียรติภูมิของมุสโสลินี เขารับรู้ว่า ชาติอิตาลีได้รวมกันไว้รอบตัวของเขาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เขารับรู้ว่าความยินดีที่เขาได้ประจักษ์แก่ตาของตนนั้นเป็นความจริง และชาวอิตาลีเองก็ได้มูลเหตุอันสมควรที่จะทำให้พวกตนสามารถรวมใจกันได้ อิตาลีได้ครอบครองแผ่นดินที่กว้างใหญ่และสินแร่อันมั่งคั่ง ซึ่งถูกเสริมขยายให้มากขึ้นจากโฆษณาชวนเชื่อ ความนิยมในลัทธิฟาสซิสต์และชัยชนะทางการทหาร ได้กลบเสียงแห่งความไม่พอใจในปัญหาเศรษฐกิจที่ยังแอบแฝงอยู่อย่างสนิท ขณะที่ชาวอิตาลีต่างพากันปิติยินดีนั้น จักรพรรดิเฮนรี่ซาลัสซีได้เสด็จข้ามทะเลแดงด้วยเรือหลวงเอ็นเตอร์ไพรส์ของสหราชอาณาจักร พระองค์ได้ประทับเรือจากจิบูตีในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปาเลสไตน์ในอาณัติของสหราชอาณาจักรเป็นปลายทางของพระองค์ในการเสด็จสู่เกาะอังกฤษโดยผ่านยิบรอลตาร์ สองวันหลังจากที่พระองค์มาถึงเยรูซาเล็ม พระองค์ได้ส่งโทรเลขไปยังสันนิบาตชาติ โดยมีข้อความดังต่อไปนี้ เราได้ตัดสินใจยุติสงครามที่ไม่เสมอภาค ไม่ยุติธรรม และไร้อารยะอย่างที่สุดในยุคของพวกเรา และเลือกหนทางในการลี้ภัย เพื่อไม่ให้ประชาชนของเราต้องถูกประหัตประหาร และเพื่ออุทิศตัวของเราทั้งหมดให้แก่พระเจ้าและสันติภาพ ให้ธำรงไว้ซึ่งความเป็นอิสระแห่งจักรวรรดิของเราไว้ บัดนี้เราขอเรียกร้องต่อสันนิบาตชาติ โปรดดำรงไว้ ซึ่งความพยายามในการรักษาบทบัญญัติแห่งสันนิบาตชาติ และไม่ควรตัดสินใจในการยอมรับการขยายดินแดน หรือยอมรับความมีอธิปไตยใดๆ อันเป็นผลมาจากการใช้กำลังทหารอย่างผิดกฎหมาย และการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก โทรเลขของจักรพรรดิแห่งเอธิโอเปีย เป็นเหตุให้หลายประเทศรั้งรอเวลาในการรับรองชัยชนะของอิตาลีเป็นการชั่วคราว ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน จักรพรรดิเฮนรี่เซลัสซีมีพระราชดำรัสอย่างที่ประชุมสันนิบาตชาติ โดยประธานแห่งสันนิบาตชาติได้เอ่ยแนะนำพระองค์ในฐานะจักรพรรดิแห่งเอธิโอเปีย ปรากฏว่านักหนังสือพิมพ์แห่งชาติอิตาลีกลุ่มหนึ่งได้ตะโกนประท้วงและกล่าวคำละเมิดต่อจักรพรรดิเอธิโอเปียจนถูกขับออกจากที่ประชุม นิโคไล ติตูเลสคู ประธานในที่ประชุมโรมาเนียได้ตะโกนขับนักหนังสือพิมพ์ชาวอิตาลีด้วยคำว่าไปที่ประตูเสียเถอะพวกป่าเถื่อน จากนั้นจักรพรรดิเฮลี่เซลัสซีได้มีพระราชดำรัสประณามการกระทำของอิตาลีและวิจารณ์ต่อประชาคมโลกที่แสดงท่าทีนิ่งเฉยในการนั้น ในท้ายที่สุดพระองค์ได้เอ่ยเตือนแก่ที่ประชุมดังปรากฏในภาพยนตร์ข่าวที่เผยแพร่ไปทั่วโลกว่า วันนี้เป็นคราวของเรา วันหน้าจะเป็นคราวของท่าน